สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายดันเจี้ยนใหม่ที่เป็นกิจกรรมของวันสงกรานต์กับดันเจี้ยนที่มีชื่อว่าดันเจี้ยนสงกรานต์โดยภายในดันเจี้ยนจะมีมอนสเตอร์ raid บอสบาร์เลอร์น้อยให้เราได้ทำการกำจัดกัน ซึ่งจะ drop ไอเทมตำราเสริมแกร่งอาวุธและเกราะเกรด D และ C รวมถึงไอเทมหลักฐานการตายของบาร์เลอร์ที่เอาไว้ใช้แลกของในกิจกรรมนี้ด้วย โดยในกิจกรรมนี้สาย วี ไอ พี และสายฟรีก็สามารถลงดันเจี้ยนนี้ได้ โดยสาย วี ไอ พี จะได้เปรียบตรงที่โอกาส drop หลักฐานการตายของบาร์เลอร์จะ drop ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และไอเทมตำราเสริมแกร่งต่างๆ จะมีโอกาส drop ที่มากกว่า ในส่วนของสายฟรี โอกาส drop ไอเทมหลักฐานการตายของบาร์เลอร์จะไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และโอกาส drop ไอเทมตำราเสริมแกร่งต่างๆ จะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าด้วย โดยตัวละครที่สามารถลงดันเจี้ยนนี้ได้ จะต้องเป็นตัวละครที่มีเลเวล สี่สิบ ขึ้นไป และไม่มีปาร์ตี้ ในส่วนการแลกไอเทมกิจกรรม ให้เราเข้ามาที่ร้านค้า Alternate B หัวข้อกิจกรรม Special Event Box โดยเราจะต้องใช้หลักฐานการตายของบาร์เลอร์ในการแลกเปลี่ยนไอเทมต่างๆ นั่นเอง โดยจะมีไอเทมให้เราแลกตั้งแต่เงินอาเดนาตำราเสริมแกร่งต่างๆ รวมถึงต่างหูบาร์เลอร์ในรูปแบบกล่องสุ่ม โดยจะมี rate ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในส่วนของ rate การแลกไอเทม เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูในนี้ได้เลย มาดูในส่วนของการลงดันเจี้ยนกันบ้าง โดยเราสามารถลงดันเจี้ยนกับ เอ็น พี ซี หัวหน้ากองทหารยามบาเทีย ที่อยู่ภายในหมู่บ้านปราสาทกูดิโอ หรือจะวาร์ปมาที่สนามแข่งมอนสเตอร์ก็ได้เช่นกัน โดยก่อนที่เราจะลงดันเจี้ยน ให้เราทำการ buff ต่างๆ มาให้เรียบร้อย และเตรียมกระสุน อาวุธเกรด C รวมถึงชุดเกรด C มาให้พร้อมเพื่อให้ง่ายต่อการเคลียร์มอนสเตอร์ เมื่อพร้อมแล้วให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี หัวหน้ากองทหารยามบาเทีย เลือกหัวข้อเข้าไปในดันเจี้ยนสงกรานต์ และตรงนี้จะมีสองหัวข้อให้เราเลือก โดยถ้าตัวละครของเราเป็น วี ไอ พี ให้เลือกข้อแรก และถ้าตัวละครของเราไม่ได้เป็น วี ไอ พี ให้เลือกข้อที่สอง เมื่อเลือกแล้วเขาจะพาเราวาร์ปเข้าไปที่ดันเจี้ยนสงกรานต์ที่มี raid บอสบาร์เลอร์น้อยอยู่ภายในนี้นั่นเอง โดย buff ที่เป็น key หลักในการเคลียร์บอสจะเป็น buff ดูดเลือดอย่าง Vampiric Rage หรือจะเป็น buff บทสวดแวมไพร์ก็ได้เช่นกัน ในส่วนของสายนักรบจะเคลียร์บอสค่อนข้างง่ายเลย เพียงแค่เราโจมตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบอสก็ตายเอง ในส่วนของ wizard เผ่าต่างๆ ให้เราใช้ skill เวทยิงบอสไปเรื่อยๆ และถ้าหากเลือดเราลดลงเป็นจำนวนมาก ให้เราเปลี่ยนอาวุธเป็นดาบคู่ แล้วทำการโจมตีบอสแบบธรรมดา เพื่อให้เลือดของเราสามารถฟื้นฟูกลับมาได้ จาก skill Vampiric Rage หรือบทสวดแวมไพร์ และในส่วนของพระเผ่าต่างๆ แนะนำให้ใช้ดาบคู่ในการโจมตีบอสบาร์เลอร์น้อยไปเรื่อยๆ จนกว่าบอสจะตาย และถ้าหากตัวละครของเราตาย เราสามารถเข้ามายัง dungeon ใหม่ได้ โดยการคุยกับ เอ พี ซี หัวหน้ากองทหารยามบาเทีย เมื่อบอสบาร์เลอร์น้อยตายแล้วจะมีไอเทม drop ออกมา และมี gate warp ปรากฏออกมาด้วย ให้เราเก็บของและกดที่ gate warp เพื่อทำการวาร์ปออกจาก dungeon ได้เลย และถ้าหากเราอยากจะลง dungeon ราชินีมดน้อยต่อ เราจะต้องรอ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้ dungeon ที่เราลงอยู่ได้ทำการปิดตัว ถ้าเราลง dungeon ราชินีมดน้อยก่อน ก็จะต้องรอ สิบถึงสิบห้า นาที ถึงจะสามารถลง dungeon สงกรานต์ต่อได้นั่นเอง ในส่วนของ dungeon นี้ผมแนะนำว่าถ้ามีเวลาควรลงทุกวันและทุกตัวละคร บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ